ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ยามค่ำคืนคืนนี้ครับ ปาบ่าวเหนือปามาเก็บแมงมันครับผม นี่ครับ
โอ้
นี่ครับ
โอ้ย
แมงมันเริ่มออกแล้วครับผม
ต้องตัดนายเจ๋นะ เจ๋นะ
ก็เขาก็จะเอาแต่ตัวแม่นะครับ
จน
นี่ตัวแม่ก็จะเป็น
วางตักตักนี่ เอาตัวตักตัก
นี่ครับ นี่คือตัวแม่มันตัวเมียนะครับผม
มา
เอาแต่ตัวจี้ครับผม แดงๆอย่างนี้ครับ
รถคันนี้
ก็วิธีเก็บอะ เอามาเด็ดปีกครับ แล้วก็ใส่ขวดลงไป
โบมาแล้ว
นี่ก็เก็บได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ได้ประมาณครึ่งขวดละ เดี๋ยวเอาเฉพาะแมงมันแดงครับ ตัวแม่มัน อย่างละนี่เป็นแมงมันตัวผู้ครับ ตัวผู้จะออกส้มๆ กลิ่นมันจะแห้งนะครับ จะบ่ค่อยนิยมกินกัน แต่กินได้นะครับ แต่เขาจะบ่นิยมกินกันเลย นี่ครับ นี่เป็นตัวผู้ นี่ครับ
เอามัน
จะออกส้มๆตัวน้อยครับ เอาไปคั่วได้ครับ แต่บ่นิยมกินกัน บ่มันบ่ล้ำบ่มันนะครับ
เนี่ย ไหน ลงตักตัก
ตอนนี้มันยังออกไปเยอะเตี่ย
เห็น
นี่ในห้องครัวครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวจะปาไป
เจ้า
พอตีไม้นะครับ ตีมันออกเยอะๆกว่านี้กาดนะครับผม นี่เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานไปเก็บตีไม้ เดี๋ยวไปเก็บตีไซโลนะไปย่ำก่อน นี่ก็เป็นบรรยากาศครับผม บรรยากาศเนี่ยกำลังโลหาแมงมันกันครับผม นี่ในยับ ป๋าครับป๋าไปเก็บแมงมันก่อน นี่ก็เก็บต่ำไฟกิ่งต่ำหน้าบ้านนะครับผมถนนหน้าบ้าน เนี่ยครับเต็มหมดเลย แต่จะเป็นตัวผู้นัก ครับ ไต่ขึ้นตามฝา เต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวบ่าวเหนือก็จะไปเอาถังมา เอาไว้ ให้ไก่เอาไปให้ไก่กิน พวกตัวผู้ตัวน้อยๆนี่นะ ไปให้ไก่กิน ไก่มัก นี่ครับเต็มเลยครับ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง แมงมันนี่นะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ครับ เดี๋ยวบ่าวเหนือจะไปเอาถังก่อน เอามาไว้หื้อไก่กิ๋น ไก่ชอบเลยอะ ปุ้ย ไก่กิ๋นแล้วตุ้ยคือ ขออนุญาตถอดเสื้อ เพราะว่าอากาศมันรู้สึกจะฮ้อนๆ นี่ครับ นี่ก็เป๋นบรรยากาศเก็บแมงมันยามค่ำคืน นี่ เอาตั๋วเมียแบบนี้ ดึงปีกออก ตึ๊บ นี่ แมงมันจะออกได้ต้องฝนตกหนักๆ นะครับ พอดีสอง ไอ้ตะวากับวันซืนเนี่ย ฝนพายุเข้า ฝนตกหนักขนาดนักเลย 3 วันติดต่อกั๋น ตกแบบตกหนักอะ แมงมันถึงออกได้ ถ้าตกน้อยๆ แมงมันจะบ่ออกนะครับผม จะออกช่วงเนี้ย ป๋ายเมษา หรือว่าเดือนพฤษภา แต่ปี๋นี้พายุมันมาแบบมาหนักอะ ฝนมันตกหนักอะ มันออกมาเร็ว ปี๋นี้ออกเร็วนะครับ ปกติจะออกพฤษภาหรือกรกฎา นี่มันมา ไอ้ฝนตกหนัก มันเลยออกเร็ว ปี๋นึ่งจะมีหนึ่งครั้ง แมงมันนี่นะครับ ปี๋นึ่งจะมีหนึ่งครั้ง ส่วนตั๋วผู้แบบเนี้ยนะครับ ตั๋วผู้แบบเนี้ย กิ๋นได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ลำ บ่อร่อย เขาเลยบ่นิยมกิ๋นกั๋น ตี้จริงก็เอาไปคั่วกิ๋นได้ นี่ครับ ตั๋วผู้ก็จะเป๋นออกสีส้มๆ ตั๋วน้อย รสชาติตั๋วเมียมันจะมันกว่า มีความมัน ก็เอาไปคั่วครับผม ไปคั่ว ไปคั่ว ไปทอด แล้วก็บางอันก็แก๋งหน่อ แก๋งหน่อแล้วก็เอาใส่ไปตวย ก็ลำไปแหมแบบ หรือบางอันก็เอาไปทำ ตี้เอาไปนิยมกั๋นตี้สุดคือ น้ำพริกแมงมัน นิยมกั๋นมาก น้ำพริกแมงมัน ก็กับพวกหน่อไม้ต้ม ผักต้ม ถ้ารับซื้อเนี่ย ตั๋วเมียเนี่ย เด็ดปีกเรียบร้อย ขีดละ 200 ขีดละ 200 บาท ราคาดีอยู่เหมือนกั๋นเน่อ ก็ยิ่งดึกยิ่งออกครับผม ยิ่งดึกมันจะยิ่งออกนักขึ้น นักขึ้น ก็จะออกมาผสมพันธุ์กั๋นแบบเนี้ย เนี่ย เกาะกลุ่มตั๋วเมียเต็มหมดเลย เนี่ย เฮาก็ดึงออก ดึงปีก ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ใส่ขวดเลย ตั๋วเมีย ใส่ขวดเลย เด็ดปีกเนี่ย หืนกันแบบเนี้ย ลุมหืนกันแบบเนี้ย ลุมผสมพันธุ์กัน นะครับ เอากับจัดการดึงออก ดึงปีก ครับเต็มหมดเลยครับตอนนี้ นี่ครับถ่ายใกล้ๆเลย โอ้โห ขุยของมัน นี่ครับ นี่ก็จะเป็นขุยมันนะครับเนี่ย เมื่อจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ นะครับ นี่ครับ มันก็จะจ่อยบุญขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวน้อยๆนี่คือเป็น
แม่
ตัวแม่พญามันนะครับ ที่เป็น เฝ้าหูเฝ้าหลังมันนี่ครับ ตัวนี้ก็จะโผล่มาละเผื่อจะออกมาผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เสร็จก็จะมุด ลงใต้ดิน แล้วก็จะไปไข่ต่อปีหน้าก็ออกมาใหม่นะครับ นี่ครับตัวน้อยๆนี่เป็นพญามันเลย ถ้าครบเลยจะขันนะครับ ปีบดีเด็กชายกวินก็ยังมารับเตี่ยว โลเก็บแมงมันอยู่
ผมออกเลย
ได้ก็กวิน
บอกได้
ไปนอนก่อน เอาใส่ขวดนี่โอ้นี่ตัวปู้ ตัวปู้เอาใส่ขวดนี่
ใจ
โอเค แม่มิมก็โลจับมั้ยเหรอ
มีอ่ำ
แม่
ดินมันจับ
จะน้อย
แม่จับมาจับมาใส่ขวด ใส่ขวด
ไปนอนได้ละ
โอ้เราวินเก็บแมงมันนะ แมงมันแต่เก็บตัวปู้
ว่าไง
เดี๋ยวอู้ด้วยมันหิน แมงด้วย
นี่ก็จะเป็น
แมงด้วย
แมงกวงกวงกี้นี่ครับกวงกี้
แมงด้วย
แมงกวงกี้
แมงด้วย
กวง กวงกี้
แม่มันอยู่นะ อันนี้แม่มัน
นี่ลูกมัน
ฮะ
ลูก
ดูดูนะ
ฮะ
ดูดูนะ
ลูกมันบินจากป่ามา
อันนี้จ้าลูก
ครับ
แม่ไป แม่มาอาดหนูดอัน
ฮะ
แม่มาอาดหนูดอัน
มันหักมันปล่อยลูกมาหากิน
โอ้
ไป ไปนอนละไป
เนี่ยอาดแม่
ครับผม ครับผม อันนี้ก็ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยได้ประมาณหมูเนี่ยครับ
โอ๊ยโอ๊ยบุ๊กบุ๊ก
ก็ประมาณ5 ขีด 5 ขีดกับขีดละ200ก็อยู่ประมาณ 1,000 บาท เก็บประมาณ3 ชั่วโมงนี่ครับ
แม่
พอละ 3 ชั่วโมงครับผม ก็บ่แน่ดึกๆ อาจจะออกไปเก็บใหม่ ตอนนี้ก็จะปาละอ่อนเขาหลับก่อน ก็ฝากติดตามบ่าวเหนือพาลุย และกดซับสไครบ์หื้อบ่าวเหนือตวยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กวิน บายบายก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย